New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่าง ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนด้วยโช้คหน้า Bilstein เหลืองโช้คหลัง FOX คู่กับสปริง OZY New Toyota Fortuner ด้านหน้าติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนส่งไปยังห้องโดยสารลดลง ติดตั้งคู่กับสปริง OZY สปริง OZY ออกแบบมีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้าสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริง OZY ด้านหน้า New Toyota Fortuner เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ New Toyota Fortuner ด้านหน้าติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริง OZY Toyota Fortuner ทุกรุ่นทุกโฉมอยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่งขับขี่อย่างมั่นใจ ติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันคู่กับสปริง OZY โดยคุณสมบัติของโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube เป็นโช้คกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลืองจะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลงทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง สปริง OZY ออกแบบมีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้าสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช้คอะไรก็นุ่มนวลนั่งสบาย โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริง OZY ด้านหน้า Toyota Fortuner เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริง OZY เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ด้านหลัง New Toyota Fortuner ติดตั้งโช้ค FOX แบบ monotube คู่กับสปริง OZY โช้ค FOX แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี เราทำการติดตั้งสปริง OZY ที่ออกแบบมีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช้ค FOX โช้ค FOX แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่ขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทำให้การสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะด้านหลังนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้ค FOX แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันคู่กับสปริง OZY ด้านหลัง New Toyota Fortuner เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 เราจำหน่ายชุดช่วงล่างแบรนด์สินค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Ozzy Bilstein Fox Oldman Emu หรือสินค้า Profender Mono SS Iron Man สินค้าแบรนด์ชั้นนำทุกยี่ห้อ อยากอัปเกรดช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายตรงมาที่เมิร์ด4x4 บริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิด New Toyota Fortuner อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายด้านหลังด้วยโช้ค FOX คู่กับสปริง OZY เนียนนุ่มหนึบนิ่งนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการเหวี่ยงลดอาการโคลง ควบคุมรถได้ดีขับขี่อย่างมั่นใจ Toyota Fortuner ด้านหน้าติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองคู่กับสปริง OZY โช้คหลัง FOX คู่กับสปริง OZY นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย New Toyota Fortuner นั่งนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนด้วยโช้คด้านหน้า Bilstein เหลืองคู่สปริง OZY โช้คหลัง FOX คู่สปริง OZY สนใจติดต่อเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7